บางครั้งความสุขของคนเรา ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ แค่ได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม อยู่ใต้หลังคาที่กันฝนได้ ได้นั่งดูธรรมชาติต้นไม้เขียวชอุ่ม ฝนตก น้ำไหลลงจากหลังคา เสียงน้ำกระทบหลังคา แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วนะ เราอยู่กับธรรมชาติ ชีวิตคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือชีวิต ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมะ การได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา นี่คือสุดยอดแห่งความโชคดีกันแล้วนะครับ ใครที่คิดว่าตนเองยังโชคไม่ดี ให้คิดไว้เลยนะ ถ้าเราเดินตามหลักของพระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาเอกของโลก สิ่งที่คุณจะได้รับจากการประพฤติปฏิบัติทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เดินจงกรมศึกษาธรรมะ อภัยทาน มีสัจจะมีความซื่อสัตย์จริงใจ คุณก็จะพบกับความสุขที่เป็นอมตะ อยู่แบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตอย่างสมถะ ความสุขอยู่ตรงนี้ ริโชค วันหนึ่ง ทุกคนต้องตายนะ อย่าลืม ตายแล้วไปไหน ใครยังไม่รู้คำตอบ เข้ามาติดตามรับชม ช่องรายการใน TikTok ไลฟ์ทุกวัน เวลายังไม่แน่นอน แต่มามืดๆค่ำๆหรือบางครั้งดึก และก็ดูบันทึกไลฟ์ได้ในช่อง YouTube เล่าเรื่องผีริโชค 1,500 กว่าคลิปแล้ว ฝากแชร์กดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ